บทที่ 4592 คำพูดของเฟเค็กซินทำให้ลิวมังกีอองตกใจอย่างมาก เธอไม่ได้คาดหวังจริงๆว่าเฟเค็กซินในฐานะผู้นำของตระกูลเฟทั้งหมดจะตกหลุมรักชายที่แต่งงานแล้วด้วยอารมณ์ที่สงบ ยิ่งกว่านั้นจากคำพูดของเธอมันไม่ยากที่จะได้ยินแม้แต่คำใบ้ของความรู้สึกต่ำต้อย ทันใดนั้นเธอก็ชื่นชมความสงบของเฟเค็กซิน เธอรู้สึกว่าเมื่อเทียบกับเฟเค็กซินแล้วเธออยู่ข้างหลังพันไมล์จริงๆอย่างไรก็ตามเธอยังคงงุนงงและถามเธอว่าคุณหญิงเฟยเนื่องจากเย่เฉินแต่งงานแล้วคุณยังคงรักเขามากคุณไม่กังวลว่าจะไม่มีผลอะไรอีกในอนาคต เฟเค็กซินยิ้มและพูดอย่างเฉยเมย อารมณ์ไม่สามารถหยุดได้เช่นเดียวกับบางสิ่งคุณสามารถควบคุมตัวเองไม่ให้กินได้ แต่คุณไม่สามารถควบคุมตัวเองให้อยากกินได้ เมื่อพูดอย่างนั้นเฟยเค็กซินก็จ้องที่เธอและพูดติดตลกว่า ยังไงก็เถอะ เธอก็รู้ด้วยว่าเขาแต่งงานแล้ว ต่อจากนี้ไปคุณจะไม่รู้สึกดีๆกับเขาอีกได้ไหม ถ้าทำได้ช่วยสอนฉันด้วย ลิวมังกีอองตกใจครู่หนึ่งจากนั้นก้มศีรษะลงและพูดอย่างโกรธเคือง ฉันทำไม่ได้ ใช่ เฟยเค็กซินยักไหล่ ในเมื่อทำไม่ได้ก็อย่าฝืนใจตัวเองถ้าชอบก็ควรชอบเขาอย่างกล้าหาญ ถ้าอยากเจอเขาพยายามสร้างโอกาสให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เป็นไปได้ ถ้าคุณไม่ต้องการมีส่วนร่วมในการแต่งงานของคนอื่น อย่าให้เขารู้ว่าคุณชอบเขา เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เฟเค็กซินได้เปลี่ยนการสนทนาและพูดด้วยสายตาที่กระฉับกระเฉงเล็กน้อย ถ้าคุณรู้สึกว่าความรู้สึกของคุณสำคัญกับคุณมากกว่าศีลธรรม คุณควรทำงานหนักเพื่อความสุขของคุณเอง แม้ว่าคุณจะเป็นเกี่ยวข้องกับการแต่งงานของคนอื่น ฉันไม่คิดว่ามีอะไรผิดปกติกับมัน ทุกคนมาในโลกนี้เพียงชั่วชีวิตเท่านั้น งานโอกาสและความมั่งคั่งล้วนหาได้จากความสามารถของพวกเขา แล้วทำไมพวกเขาถึงไม่มีความสุข บิวมังกีอองโพล่งออกมา แต่เขาแต่งงานแล้ว มันจะไม่ยุติธรรมกับภรรยาของเขามาก หากมีคนอื่นมาขัดขวางการแต่งงานของเขา เฟเค็กซินส่ายหัว ความรักของคุณและความปรารถนาของฉันควรใช้กฎธรรมชาติแห่งการอยู่รอดของผู้ที่เหมาะสมที่สุดไม่ใช่ใครก็ตามที่มาก่อนจะสามารถนั่งบนไดอาโอยตายได้อย่างมั่นคง เฟยเค็กซินกล่าวอีกครั้งว่า ฉันจะถามเธอกลับว่าถ้าคุณมีแฟนแต่ตกหลุมรักเย่เฉิน คุณจะทำอย่างไรคือการแสร้งทำเป็นว่าไม่เป็นอะไร และแยกไม่ออกแฟนของคุณหรือเลิกกับเขาและไล่ตามรักแท้ของคุณ ฉัน ลิวมังกีอองตกตะลึงไม่รู้จะตอบอย่างไรอยู่พักหนึ่ง หลังจากครุ่นคิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า เธอกัดริมฝีปากล่างและพูดอย่างจริงจังว่า ฉันควรเลือกอย่างหลังอย่างน้อยก็ควรให้เกียรติแฟนของฉันเพียงพอ เคารพเฟยเค็กซินถามด้วยความประหลาดใจ คุณคิดว่าสำหรับคนที่รักคุณเป็นการเคารพเขาที่คุณอาศัยอยู่กับเขาแบบแยกตัว นอนข้างเขาทุกวันและคิดถึงผู้ชายคนอื่น แล้วถ้าแฟนของคุณไปรักผู้หญิงคนอื่น นอนอยู่ข้างๆคุณทุกวันจินตนาการว่าคุณเป็นกันและกันคุณจะรู้สึกว่านี่คือความเคารพต่อคุณหรือไม่ ฉัน เมื่อเผชิญกับคำถามที่เฉียบขาดของเฟเค็กซินลิวมังกีอองก็ยิ่งพูดไม่ออก ในอีกด้านหนึ่งเธอรู้สึกว่าสิ่งที่เฟเค็กซินพูดนั้นสมเหตุสมผลแต่ในทางกลับกันเธออดไม่ได้ที่จะคิดถึงแม่ของเธอและทุกสิ่งที่พ่อและฟางเจียซินได้ร่วมกัน เมื่อเห็นเธอตกตะลึงเฟเค็กซินกล่าวต่อ มังกีอองให้ฉันบอกคุณว่าฉันจะทำอย่างไรถ้าฉันพบปัญหาดังกล่าว หลังจากหยุดชั่วคราวเฟเค็กซินก็พูดอย่างเคร่งขรึมก่อนอื่นการตกหลุมรักคนอื่นไม่ใช่เรื่องเลวร้ายสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความซื่อสัตย์ ดังนั้นฉันจะสารภาพกับอีกครึ่งหนึ่งโดยไม่ลังเลใจและบอกเขาอย่างตรงไปตรงมาที่ฉันชอบไม่ใช่แค่ให้เกียรติเขาเท่านั้นแต่ยังเคารพตัวเองด้วย หลังจากพูดแล้วเฟยเค็กซินกล่าวเสริมว่าแน่นอนกระบวนการของสิ่งนี้ต้องเป็นไปตามหลักการพื้นฐานตัวอย่างเช่นฉันจะไม่ขี่ลาเพื่อหาม้าและฉันจะไม่ถือแฟนของฉันเป็นก้นลายขณะรั้งเขาไว้ ไปตามคนที่ชอบจริงๆรอจนสำเร็จแล้วเตะแฟนทิ้งหรือถ้าพลาดแล้วแซงทำเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วกลับไปหาแฟนฉันจะคุยกับแฟนก่อนหักครึ่งกับเขาอย่างสมบูรณ์ ไปตามคนนั้นอีกครั้งนอกจากนี้ถ้าคนนั้นยังมีอีกครึ่งของเขาด้วยฉันจะไม่เกลี้ยกล่อมเขาด้วยวิธีที่ไม่เลือกปฏิบัติฉันจะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อแสดงด้านที่ดีที่สุดของฉันต่อหน้าเขาถ้าฉันทำได้ ทำให้เขาตกหลุมรักฉันโดยสัตย์จริงและเขาก็เต็มใจที่จะเลิกกับอีกฝ่ายอย่างฉันอย่างเปิดเผยและตรงไปตรงมาแล้วอยู่กับฉันแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ที่ 4593 เปิดกว้างและยุติธรรม ลิวมังกีอองอดไม่ได้ที่จะพูดคำสี่คำนี้ซ้ำเบาๆ จากนั้นราวกับว่าเธอคิดอะไรบางอย่างได้ เธอโพล่งออกมาว่า คุณเฟยคุณพูดถูก การตกหลุมรักคนอื่นไม่ใช่เรื่องผิด แต่การเปิดใจและซื่อสัตย์เป็นสิ่งสำคัญที่สุด เฟเค็กซินพยักหน้าและถามเธอด้วยรอยยิ้มว่า เป็นอย่างไรบ้างคุณยังรู้สึกผิดอยู่หรือไม่ หลิวหม่านเฉียงเม้มปากและพูดเบาๆว่า ฉันยังทำผิดอยู่ แต่ก็ดีกว่าตอนนี้ เฟเค็กซินถอนหายใจเบาๆและพูดด้วยรอยยิ้มโอ้ถ้าคุณรู้สึกผิดและไม่สามารถควบคุมความชอบในเย่เชนได้คุณต้องปรับความคิดของคุณเพราะคุณมีคู่แข่งมากเกินไปและแต่ละคนก็มีจุดแข็งต่างกันมันไม่ถูกฉันไม่สามารถจัดอันดับที่นี่ได้ เฟยเค็กซินถามเธอว่า คุณรู้ไหมว่าทำไม YS Shipping ดูเหมือนจะเป็นการร่วมทุนระหว่างตระกูลไอโตะของญี่ปุ่นและตระกูลหัวซายาซูแต่เย่เชนเป็นเจ้านายที่ใหญ่ที่สุด ลิวมังกีอองส่ายหัวและถามอย่างว่างเปล่าทำไม เฟเค็กซินกล่าวว่า เนื่องจากไอโตะนานาโกแห่งตระกูลไอโตะเพิ่งเข้ามาถือหุ้น 51% ของ YS Shipping ในนามของมาเวนเย่คุณควรรู้เกี่ยวกับไอโตะนานาโกหรือไม่ ฉันรู้ ลิวมังกีอองพยักหน้า ไอโตะนานาโกมีชื่อเสียงมากเมื่อเธอเข้าร่วมการแข่งขันซันด้าว่ากันว่าเธอคือยามาโตะนาเดโกะที่เป็นที่รู้จักทั่วประเทศญี่ปุ่น เฟเค็กซินยิ้มและพูดว่า นี่คือยามาโตะนาเดโกะที่เป็นที่รู้จักทั่วประเทศญี่ปุ่น เธอเป็นหนึ่งในคู่แข่งของเรา ลิวมังกีออง อุทานโดยไม่รู้ตัว เธอชอบเย่เชนด้วยเหรอ มันเป็นมากกว่าความรักเฟยเค็กซินหัวเราะ มันควรจะพูดว่าความรักนั้นตายแล้วและมีชีวิตใช่ไหม เมื่อพูดอย่างนั้นเฟเค็กซินก็เห็นความประหลาดใจของลิวมังกีอองและยังคงยิ้มต่อไป อย่าแปลกใจเลยผู้ถือหุ้นอีกรายของอี้สึชิปปิ้ง ซูจียูแห่งตระกูลหัวซายาซูคุณรู้หรือไม่ ฉันรู้ ลิวหม่านเฉียงเบิกกว้าง คุณเฟยคุณไม่ควรบอกฉันว่าซูจื้ออยู่ชอบเย่เฉินเช่นกัน เฟเค็กซินพูดด้วยรอยยิ้มที่ไม่น่าแปลกใจ เข้มงวดควรกล่าวว่าซูจิยูและซูรูโอลี่น้องสาวต่างมารดาของเธอต่างก็ชอบเย่เชนและซูรูโอลี่ตอนนี้เป็นคนของเย่เชน หลิวหมั่นชงโพล่งออกมาด้วยท่าทางหงุดหงิดเย่เฉินโกงสู้รั่วไหล เฟเค็กซินส่ายหัวและพูดว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่คุณหมายถึงตอนนี้ซูรูโอลี่เป็นสมาชิกของวอนลองพาเลสซึ่งเป็นลูกน้องของเย่เชนไม่ใช่คนของเย่เชน โอ้หลิวมังกีอองถอนหายใจด้วยความโล่งอกนั่นคือสิ่งที่ฉันหมายถึงขณะที่เธอพูดเธอพูดด้วยท่าทางแปลกๆว่ามันน่าอายนิดหน่อยที่พี่สาวสองคนตกหลุมรักผู้ชายคนเดียวกัน เฟเค็กซินยิ้มและพูดว่าฉันไม่รู้ว่ามันน่าอายหรือไม่อย่างไรก็ตามฉันอายุน้อยที่สุดในรุ่นของตระกูลเฟและน้องสาวของฉันส่วนใหญ่อายุมากกว่า 40 ปีดังนั้นฉันจึงไม่มีโอกาสได้สัมผัสกับ ความรู้สึกของพี่น้องตระกูลซูแล้วเมื่อพูดถึงเรื่องนี้เฟยเค็กซินถามเธออย่างตั้งใจว่าคุณไม่มีน้องสาวหรือคุณกล้าปล่อยให้เธอพบกับเย่เฉินหรือไม่